สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมไม่ค่อยได้ดูหมอลำ แต่ก็ประทับใจกับ หมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง กับน้องอุ๋งอิ๋ง มากับแม่สมัครงานหลังเวทีหมอลำ ผมได้ติดตามและประทับใจมากๆ ตามมาครับตามมาครับ กับเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอ
จากดินมาสู่ดาว
ลำ จังพับ
จนถึงดาวจรัสฟ้า
เก็บวุฒิม สามยังนำเสียงใจที่มี บอกกับความฝัน พร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา
ผมทำ วิดีโอชุดนี้ขึ้นมาเพราะความประทับใจล้วนๆ
บ่คิด
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับน้อง
ว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตา
อุ๋งอิ๋งและสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ดำดำ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อม
ทำเพราะ ใจรัก ในเสียงเพลงและความฝันของน้อง
ี เอฟซ
จากดินไปสู่ดาว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ีนำเขา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อาจเป็นหนึ่งกำลังใจให้ น้องๆที่กำลังฝันอยู่ ได้ไปต่อ